สวัสดีค่ะ ใบงานที่หนึ่งหน่วยวันลอยกระทงนะคะ ใบงานนี้นะคะให้เด็กๆระบายสี รูปกระทงให้สวยงามนะคะ อ่า แล้วก็พอเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราทำกระทงเราก็จะใช้อะไรทำเอ่ย ใช้ใบตองใช้ต้นกล้วยใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเพื่อให้งานของเราวันนี้ดูตื่นเต้นขึ้นนะคะ เราก็ระบายสีให้สวยงาม นี่ แตนแตน อ่าระบายสีให้สวยงามเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ในถุงนะคะ ซึ่งเป็นกระดาษสีแบบนี้นะคะ สีเขียวแก่เขียวอ่อนนะคะ อยู่ในถุงนะ อ่าก็จะเป็นกระดาษครูพับพับเอาไว้ละ มีเขียวแก่กับเขียวอ่อนนะคะ อ่ะให้พับในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีพับนะคะ พับในลักษณะแบบนี้ ทั้งสีเขียวแก่เขียวอ่อนเลย นี่นะคะ พับลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเข้ามา ทั้งสองด้านเลยนะคะ และก็ทั้งสองสีนะคะ จากนั้นนะคะก็พับเขากลับไปข้างหลังค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้ สีเขียวอ่อนซ้อนทับเข้าไปพับกลับไปนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดนะคะ ตัดด้านล่างให้เป็นลักษณะแบบนี้เลย นะคะ อ่า เราจะใช้คนละสี่กลีบนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้แล้ว เราก็ ทากาวนะคะ ทากาวที่ใบงานของเราบนกลีบนี้เลยเอ่อตรงนี้เราก็ระบายสีไปเลยค่ะ แล้วเวลาเราติดนะคะ มันก็จะเห็นรอยที่เราระบายสีด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ให้แบบ ให้สมจริงนะคะ เหมือนว่า เอ่อ เรากำลัง เราทำกระทงจริงๆเลย พับแบบนี้ อันนี้กระดาษสีก็เปรียบเหมือนใบตองเลยนะคะ เด็กๆค่ะ นี่ค่ะ แปะลงไปเลย พับแบบนี้นะคะ พับให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปะลงไปบนใบงานแบบนี้ นี้ค่ะ ปะไปเลยนะคะ อันนี้ นะคะ เราก็ทากาวด้านหลังก่อนนะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ทากาวด้านหลังเสร็จ ก็ จะแตะสีเขียวอ่อนนะคะ ก็ทากาวเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็วางซ้อนให้มันเหลื่อมกันนิดนึง อืมอืมอืมขอโทษที มือเดียวนะคะ อืม ลักษณะแบบนี้ค่ะ พับหุ้มเขาเข้ามานะคะ น้องซันครับ มาจับกล้องให้แม่นิดนึงครับ แล้วน้องจับไว้นิ่งๆแบบนี้นะครับ วางของหนูก่อนสิลูก อ่ะ จับอันนี้ จับโทรศัพท์แม่แบบนี้ อ่ะ แป๊บเดียวนะครับ นี่นะคะ แล้วก็จะซ้อนเขานะคะ แล้วเราก็นิ่งๆสิลูก พับเข้ามาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้ เอ่อ กรรไกรนะคะ ตัดออก แบบนี้นะคะ ตัดออกให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ ทากาวไปที่ด้านหลังค่ะ ขอบคุณครับ แบบนี้นะคะ นี่เราก็จะได้กลีบกระทงแล้ว อืม แม้กระทงของเราก็จะมี มิตินะคะ มีกลีบนะคะ แบบนี้นะคะ อ่า อุปกรณ์อยู่ในถุงนะคะ เด็กๆลองทำกันดูนะ